แอนนา เสืองามเอี่ยม สวยสง่า ในลุคนางนพมาศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางงามที่สวยสง่าเป็นอย่างมากในชุดนางนพมาศสำหรับแอนนาเสือที่มากับลุคจารุนารีเทวีศรีจุฬาลักษณ์ที่งดงามอย่างไทย สวยแบบทรงพลังและมีเอกลักษณ์ โดยทางเพจ Miss Universe Thailand ได้ปล่อยคลิปและข้อความว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ที่เราจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ตระการตาของเทศกาลวันลอยกระทงประจำปี ในฐานะตัวแทนของคนไทย แอนนาขอร่วมถ่ายทอดความงามของศิลปะวัฒนธรรม และร่วมส่งต่อประเพณี อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ ให้คนทั้งโลกได้เห็นได้รู้จัก และร่วมสัมผัสเสน่ห์ของวัฒนธรรมบ้านเราไปพร้อมๆกัน ในวันลอยกระทงปีนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังปล่อยภาพของแอนนากับลุคนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวยสะกดตา จารุนารีเทวีศรีจุฬาลักษณ์ หญิงผู้มีความงดงาม ผุดผ่องดุจทองคำ อันเป็นความงามตามจินตนิยม ที่ปรากฏในสมุดข่อย ในสมัยอยุธยาตอนกลาง เกิดเป็นแรงบันดาลใจ ทำให้อาจารย์ธนิตพุ่มไสว ผู้ก่อตั้ง ภูผาผ้าลาย ออกแบบการแต่งกายนี้ ให้เสริมส่งความงาม ทั้งใบหน้าของแอนนา เป็นการถ่ายทอดศิลปะ การแต่งกายที่มีมาแต่โบราณ ให้เป็นที่ประจักษ์ตามจินตนิยม กล่าวคือ นุ่งผ้าเขียนลายทองลายหิมพานต์ ที่เขียนด้วยยางมะเดื่อ แล้วปิดทองคำแท้ทั้งผืน พันเคียนอกด้วยผ้าสีเหลืองห่อระดาน สวมเครื่องประดับอันมีกลองคอสังวาน ทับซวง ปั้นเหน่ง พาหุรัด กำไลต่างหู สวมศิราภรณ์ด้วยกรอบพัก กระบังหน้า รัดผมด้วยเกี้ยวแล้วปักปิ่น ซึ่งผมทรงนี้เรียกว่า องคโดง หรือทรงคโดง แปลว่า เกล้าสองพับ เป็นทรงผมที่นิยมมากในสมัยสุโขทัยถึงอยุธยา ขอขอบคุณภาพจาก Miss Universe Thailand และแหล่งข่าวจากสยามสตรีทค่ะ